ไหนๆรถเมล์มาทั้งทีต้องบอกเลยว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยไม่เคยไป talk รายการไหนถ้าไม่ได้ใช้จริง ๆ อันนี้บอกเลยว่าใช้จริง ๆ แล้วชอบจริง ๆ ถึงมานะคะ
ค่ะ
วันนี้เราก็มีแบบว่าโปรโมชั่นดีๆ มาฝากเป็นแบบซื้อน้ำหอมมาดามฟิน 2 ขวดปกติเนี่ยราคาเกือบ 3,000 บาท วันนี้เราไม่ขายเราขายเพียง
ฮะ
1,990 บาทเท่านั้นนี่
แล้วก็ที่สำคัญ
แล้วถ้าสมมุติว่า คุณผู้ชมซื้อมาตอนนี้นะ เอาเฉพาะตอนนี้เท่านั้นนะคะ รับฟรีไปเลยน้ำหอมอีกหนึ่งรุ่นของเรารุ่น summer 1 ขวด
อืม
รวมไปถึงโลชั่นมาดามฟินอีก 2 หลอดทั้งหมดนี้นี่ที่พี่มดอีกมือ
ค่ะ
ฮะไอ้นี่
นึงนะมา
ห้าชิ้นเนี่ยเหรอ
ค่ะ
5 ชิ้นเนี้ย5ชิ้นเนี้ยปกติเนี่ยราคาเกือบ 6,000 บาทนะคะ วันนี้จ่ายเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นง่ายมาก
โอ้คุ้มมาก
ราคาดีคุ้มยิ่งกว่า
มาก
1,900
คุ้มมากเหลือ
คุ้ม
เม
400 บาท
เนื่องจากฉันสนิทกับเจ้าของ
ทำไมคะ
ค่ะ
ฉันรู้ว่าเธอชอบอันนี้มากใช่ไหมฮะ
<laughs> รู้
ค่ะ
เจ้าของเอาไปอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเจ้าของให้ไม่ให้ฉันให้เองแล้วกันนะฮะนี่
เนี่ย เดี๋ยวก่อน ถามก่อนนี่
ไม่ต้องให้ไป
โทรถามอยู่
เดี๋ยวอย่างนี้ เราจะเล่าอย่างนี้
ไม่ต้อง แจกไปเลยน้อง
คือครั้งแรกเนี่ยเขายังไม่ได้เอาอันนี้มาให้เราใช้
ค่ะ
แล้วพอเขาเอาโลชั่นมาเขารู้อยู่แล้วว่ารถเมย์เป็นคนชอบใช้โลชั่นใช้มาต้องแบบเป็น10
เออ
ปีแล้วดังนั้นพอเขาให้มาพอเราทดลองปุ๊บเราชอบมาก
ติดใจเลยติดใจ
ใช่
ดังนั้นวันนี้เนี่ยไหนๆก็มาแฉทั้งทีนะเอาแบบว่าเต็มๆไปเลย5ชิ้นนี้แล้วใช่ไหมคะ
เลย
1,990 บาทไม่พอเราให้หลอดนี้ไปอีกเพิ่มอีก1หลอด 1,900 6ชิ้นน่ะ
เป็นโล 6ชิ้นเป็นโลชั่น 3 น้ำหอม
6 ชิ้นเลย
ถู
ค่ะ
3จากเกือบ 7,000 บาท
กต้อง
เหลือ
มาก
1,990 บาท
1,990 บาท
อุ้ยโปรนี้คุ้ม
สนใจ จะไลน์เข้ามาก็ได้เอาแบบง่ายๆนะคะ @ มาดามฟิน
ค่ะ
ถูกเกิน
คุณจะได้โลชั่น3หลอด
ค่ะ
โลชั่นที่คุณเห็นนะฮะเป็นฟิน in Love ฟิน in Black แล้วก็ดอกไม้อีก1หลอดเป็น3 หลอดแล้วน้ำหอมเนี่ยอีก3ขวด
อืม อืม
จากเกือบ 7,000 เหลือเพียง 1,990 บาท
ถูกต้อง
at มาดามฟิน เอาไปเลยฮะนี่นะฮะ
จริงๆ อันนี้แบบเรียกว่าจัดเต็มจริงๆไม่เคยให้ที่ไหนพี่เขาบอกว่าเอาไหนๆรถเมล์มาแล้วดังนั้นทุกคนควรจะต้องมี
โอ้จะเต็ม
ครับ
มาดามฟินไปไว้ที่บ้าน
โอเค